ราคามันแพง มันเหมาะสำหรับให้พวกเรากิน ไม่เหมาะสำหรับพวกบ้านนอก
ฉันไม่ไหวแล้วนะ พี่หยก พี่เป็นบ้าอะไรคะ
<laughs> ยี่เด็กน้อย แกอย่าคิดว่าแม่แกมีคุณค่าอะไรกับปีเตอร์ขนาดนั้นเลย เขาเป็นแค่แม่ แต่ฉันเป็นเมีย
น้องดาววีคิดสมาย
ถึงบ้านพี่ปีเตอร์แล้วจ้ะแม่
เป็นไงบ้างครับแม่ ที่กรุงเทพหมดหนองชะอมไหมครับ
แหมฉันกล้าถามนะลูก ไม่เหมือนหรอก ที่นี่เจริญหูเจริญตากว่าเยอะ
ใช่พี่ปีเตอร์ ฟ้าอยากมาอยู่ที่นี่บ้างจัง
รอเลยฟ้า ไว้แกเรียนจบม.6 เมื่อไหร่ พี่จะพามาต่อมหาลัยที่กรุงเทพ
สัญญาแล้วนะ
ไม่ใช่ให้ความหวังน้องละปีเตอร์
พี่สัญญา ไปเราเข้าบ้านเอาของไปเก็บกันดีกว่า
โอเคลูก ยกข้าวสารลงมาด้วยล่ะ แม่อุตส่าห์มาให้
ครับ
ให้หนูช่วยไหมพีเตอร์
ไม่ต้อง พี่ยกได้ เชิญครับแม่
โห นี่บ้านหนูจริงๆเหรอปีเตอร์
ใช่ สวยมากเลย แพงไหมเนี่ย
ไม่หรอกฟ้า ก็ปกติของราคาบ้าน เดี๋ยวแม่กับฟ้านั่งรอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอข้าวสารไปเก็บก่อน
ได้ค่ะ
เออลูก ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเหรอ แม่อยากเข้าห้องน้ำหน่อย
อยู่ทางซ้ายครับแม่ เดินตรงไปก็เจอเลย
อ๋อจ้ะจ้ะ
แม่ให้หนูไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องหรอกลูก หนูไปนั่งก่อนไป เดี๋ยวแม่มาอ่ะฝากกระเป๋าด้วย
จ้ะ โอ้ อุ้ยนุ่มอ่ะ อยากอยู่ที่นี่ทุกวันเลย
เอาลูกสวัสดีจ้ะ เป็นไง สบายดีไหม
แม่ มาอยู่นี่ได้ยังไง ใครอนุญาตให้เข้ามาในนี้
เออคือ
หนูถามว่าใคร
แม่
เกิดอะไรขึ้นนะคะ เสียงดังโวยวายเลย
โอ้โห นี่ยกขโยงกันมาทั้งบ้านเลยนะ ปีเตอร์ คุณจะพาแม่มา ทำไมไม่บอกฉันก่อน ฉันจะได้ฉีดยาฆ่าเชื้อโรคป้องกันสิ่งสกปรกเข้ามาในบ้าน
โยก นี่แม่ผมนะ คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
แม่คุณไม่ใช่แม่ฉัน เพราะฉะนั้นฉันวิจารณ์ได้ หรือคุณมีปัญหา แล้วนี่เราจะไปร้านอาหารกันได้หรือยังคะ ไม่ใช่ว่าแม่คุณมา แล้วคุณจะยกเลิกดินเนอร์ของเรานะ
ไม่ยกเลิกหรอกโยก แต่ว่าผม ขอพาแม่กับน้องไปด้วยนะ
ไม่ได้หยกไม่ยอมหยกไม่ให้ไปเด็ดขาด
นายโยก ผมขอร้อง แม่กับน้องผมมาทั้งที ให้พวกเขาไปเถอะนะ
ไม่ คุณจะขัดคำสั่งหยกเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นผมแค่
หยุด
นะคุณ ผมไม่เคยขัดใจคุณเลย ผมขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ ให้แม่กับน้องไปทานข้าวด้วยกันเถอะ
ก็ได้ แต่ถ้าจะไปก็ต้องไปในฐานะคนรับใช้ ถ้ารับได้หยกก็ให้ไป เอาไง คุณยอมไหมล่ะ
โยก แต่ว่ามันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ตกลงลูก แม่ไปในฐานะอะไรก็ได้ อย่าทะเลาะกันเลยนะลูก แม่ไม่อยากเป็นตัวปัญหาที่ทำให้หนูสองคนทะเลาะกัน
ดี สำเนียกเอาไว้ก็ดี ไปออกรถสิคะปีเตอร์ เอาไปสิคุณ
ร้านหรูเหมือนกันนะแม่ อย่างกับภัตตาคารในละครเลยอะ
จริงด้วยลูก แม่ไม่เคยเข้าร้านหรูแบบนี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปไปอวดเพื่อนเยอะๆเลยแม่
นี่ อย่าทำตัวเหมือนพวกบ้านนอกเข้ากรุงได้ไหม หยุดทำกริยาน่าอายให้ฉันขายหน้าสักที ถ้ายังไม่หยุดนะ ฉันจะไล่กลับไปให้หมดเลย ไม่สนหัวใครทั้งนั้นแหละ
โยก
ทำไมปีเตอร์ ก็มันน่าหงุดหงิดไหมล่ะ ดูสิ พวกเราแต่งตัวดีขนาดนี้ แต่ต้องมีพวกบ้านนอกติดสอยห้อยตามมาด้วย หยกละอายคนจริงๆ
พี่ปีเตอร์ แฟนพี่พูดใส่ฟ้ากับแม่แบบนี้เลยเหรอ เกรงใจกันบ้างสิ ถึงพวกเราจะมาจากต่างจังหวัด แต่แม่ของฟ้าก็ถือว่ามีศักดิ์เป็นแม่สามีของพี่นะพี่หยก
สัตว์นั้นเหรอ ฉันไม่นับหรอก ฉันจะนับแค่สามีของฉันเท่านั้น ไอ้พวกครอบครัวบ้านนอกที่หวังจะมาเกาะความรวยของสามีฉัน มันต้องกระเด็นให้หมด
โหพี่ พูดกันขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่แกจะทำไม
โยกใจเย็นๆ ผมขอละ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าคะ
จองครับ ชื่อปีเตอร์
อ๋อ คุณปีเตอร์ โต๊ะนี้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไปนั่งกันเถอะโยก อย่าทำให้เสียบรรยากาศเลย
ก็ได้
แม่ครับ ฟ้า เชิญนั่งกันได้เลยนะครับ
จ้าลูก
ไปจ้ะแม่
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า
มีอะไรเหรอจ๊ะหนู
คุณลูกค้าสามารถใส่รองเท้าเข้ามาในร้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องถอด ทางร้านเราทำความสะอาดตลอด2 ชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ
อ๋อจ้าจ้าพอดีป้าไม่รู้
อีกแล้วนะ บ้านนอกแล้วยังซื่อบื้ออีก
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะสั่งอาหารเลยไหมคะ
สั่งเลยครับ
นี่เมนูค่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันทานนะคะ รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะคุณ แต่มันคงจะอร่อยวันนี้ ถ้าเรามากินกันแค่สองคน นี่ อย่ามาทำตัวไร้มารยาทแถวนี้นะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
แม่ครับ ทานอาหารกันดีกว่าครับ
จ้าลูก
แม่จะกินอะไรจ๊ะ เดี๋ยวหนูตักให้
เอาผัดผงกะหรี่ใกล้ๆนี่ก็ได้ลูก
จ้ะ
ปีเตอร์ ผัดผงกะหรี่ค่ะ ราคามันแพง มันเหมาะสำหรับให้พวกเรากิน ไม่เหมาะสำหรับพวกบ้านนอก
ฟ้า เอาตรงนี้ก็ได้ลูกใกล้ๆแม่ไม่อยากกินแล้วอันนั้นน่ะ
ก็ได้ค่ะแม่
อันนี้ก็กินไม่ได้ ฉันไม่ให้กิน
ฉันไม่ไหวแล้วนะ พี่หยก พี่เป็นบ้าอะไรคะ พี่จะทำแบบนี้ทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก แต่อาหารหรูๆพวกนี้มันไม่เหมาะกับพวกเธอ
อ้าวโยก แล้วจะให้แม่กับฟ้ากินอะไร กินข้าวเปล่าๆเหรอ
ใครจะไปใจร้าย ให้กินข้าวเปล่าอย่างเดียวแล้วคะแม่ เด็กเสิร์ฟมานี่หน่อยจ้า
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
พอดีฉันจะสั่งอาหารที่มันเหมาะสมให้กับครอบครัวสามีน่ะ แต่เกรงว่าที่ร้านนี้จะไม่มี ฉันเลยอยากจะวานให้เธอช่วยไปเก็บใบไม้ ใบหญ้า เศษฟางซากปุ๋ย มาให้ฉันหน่อย แม่กับยายฟ้าน่าจะชอบ เพราะที่บ้านมันเลี้ยงควาย
ฟ้าทนไม่ไหวแล้วพูดจาดูถูกฟ้าฟ้าไม่ว่า แต่มาพูดถึงแม่ฟ้าฟ้าไม่ยอม
ไม่ยอมมันจะทำไมแกจะเอาหรือไง
ใช่
มาสิมา
อย่าไปเถียงเขา
พี่ปีเตอร์นี่พี่กลัวเมียจนเลือดขึ้นสมองไปแล้วเหรอ เขาทำกับแม่ขนาดนี้พี่ไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างเลยหรือไง
ยี่เด็กน้อยแกอย่าคิดว่าแม่แกมีคุณค่าอะไรกับปีเตอร์ขนาดนั้นเลยเขาเป็นแค่แม่แต่ฉันเป็นเมีย ให้เขาเลือกตรงนี้ก็รู้แล้วว่าเขาจะเลือกใครใช่ไหมปีเตอร์
ผมเลือกแม่
คุณคิดดีแล้วเหรอปีเตอร์คุณหาผู้หญิงแบบหยกที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ
ผมคิดดีแล้ว ผู้หญิงที่ชอบดูถูกอย่างคุณผมหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่ผมมีแค่คนเดียวผมไม่มีวันทิ้งเขาเด็ดขาด จำไว้ด้วย
นี่คุณต้องโมโหยกขนาดนี้เลยเหรอคุณไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ ผมไม่เคยทำแต่การกระทำแย่ๆของคุณมันสั่งให้ผมต้องทำ เราเลิกกัน
เลิกเลยเหรอ
ใช่ เชิญคุณกินอาหารคุณต่อไปเลยผมจะพาแม่กับน้องไปกินที่อื่น เดี๋ยวผมโอนจ่ายให้นะครับ
ได้ค่ะคุณปีเตอร์
เราไปกันเถอะครับแม่ ไปกันเถอะฟ้าอย่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้กันเลย
ไปจ้ะแม่
เดี๋ยวก่อนค่ะปีเตอร์ไม่เลิกกันได้ไหมยกปากเสียเอง
อ๋อ ผมลืมบอกคุณไป คุณเก็บข้าวของของคุณออกไปจากบ้านหลังนั้นให้หมดด้วยนะเพราะผมจะขายทิ้ง
ขายทิ้ง
ใช่ เราไปกันเถอะครับแม่
ไม่นะปีเตอร์ไม่เอาแบบนั้น ไม่นะปีเตอร์ ไม่ขายนะอย่าทำแบบนั้นไม่งั้นหยกจะไม่มีบ้านอยู่นะปีเตอร์ กลับมาก่อนค่ะ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นกับครอบครัวเขาเลย
มนุษย์โลกมีหลายพันล้านคนไม่เลือกเกิดดันมาเกิดเป็นลูกไอ้เสิร์ช
มานี่สิ
ค่ะ
เอาไปทิ้ง
คุณเมย์
นี่เขาทำกับหนูขนาดนี้เลยเหรอลูก อยู่กันดีๆไม่ได้หรือไง ต้องการแบบนี้ใช่ไหม
Lovely Family TV พ่อ
อ้าวออม ไม่ไปทำงานเหรอลูก
ไปค่ะพ่อ นี่ค่ะเบลนี่
ช็อกโกแลตอีกแล้ว เดี๋ยวพ่อก็สิวขึ้นหรอกลูก
แต่ช็อกโกแลตทำให้อารมณ์ดีนะคะพ่อ
ขอบใจลูก
หนูไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ ที่นี่บริษัท LKT จำกัดมหาชน หนูสร้อยฟ้ารับสาย ไม่ทราบติดต่อแผนกไหนคะ ได้ค่ะ อ้าว คุณบีม สวัสดีค่ะ
แค่นั้นเหรอ
คะ
เธอทักทายฉันด้วยคำพูด แค่นี้เหรอ ทำไมไม่ยกมือไหว้ฉัน
คุณบีมคะ เราเป็นพนักงานเหมือนกัน
ไม่ใช่ เธอต้อนรับแขก ส่วนฉัน ว่าที่หัวหน้าฝ่ายบุคคล มันต่างกัน
สวัสดีค่ะ
ออกมาเน่ เร็ว
ค่ะ มีอะไรคะ
เมย์ ฉันจะตรวจว่าเธอแต่งตัวผิดระเบียบหรือเปล่า
หนูแต่งตัวถูกระเบียบทุกอย่างค่ะ
ใช่เหรอ โอ๊ย โบผิดระเบียบ
ผิดตรงไหนคะคุณบีม
ผิดตรงที่ฉันไม่ชอบที่หน้าเธอไง
เอาคืนมานะคะ เอามานะคะ ไม่ให้ เอามานี่ คุณออม
บีม ทำไมชอบแกล้งฟ้าจังเลย ฉันไม่เข้าใจ เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เปล่าค่ะคุณออม
อะ ฟ้า
ขอบคุณค่ะ
เออ ฉันว่าจะสั่งน้ำ มีใครเอาอะไรหรือเปล่า ฉันเลี้ยง
ขอบคุณค่ะคุณออม หนูเอาสมูทตี้สตรอเบอรี่ปั่นค่ะ
แล้วเธอล่ะบีม
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูไปก่อนนะคะ
ฟ้า
ค่ะคุณออม
ฉันเอามิกเบอร์รี่ปั่นนะ เดี๋ยวลงมาเอา
ได้ค่ะ
อะไรนะคะ ฉันแต่งตั้งตัวเองเป็นประธานบริษัทไม่ได้ ฮะ คุณชัดน่ะเหรอ เขียนพินัยกรรมโอนหุ้นให้คนอื่นไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ ฉันเป็นถึงเลขาทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่อง ค่ะ ได้ค่ะทนายต้น ไอ้ชัดนะไอ้ชัด เชิญ
ขออนุญาตค่ะคุณจุ๋ม
อ้าวออม เอกสารที่จะ present คุณสตีฟเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณสตีฟนัดให้เข้าไปพบ 11:30 ค่ะ
อ๋อ อ้าว นี่มัน11 โมงแล้วนี่
ใช่ค่ะ
ไปไปไป ผู้ช่วยที่แสนดีของฉัน
ค่ะ คุณจุ๋มคะ เดี๋ยวหนูขอแวะเอากล้วยฉาบไปฝากพ่อหน่อยนะคะ พ่อหนูกวาดขยะอยู่แถวนี้ค่ะ
แหม เธอนี่รักพ่อจริงๆเลยนะ ดีแล้วล่ะ เป็นลูกกตัญญู
ขอบคุณค่ะคุณจุ๋ม พ่อจ๋า กล้วยฉาบ
เอาออม ออกมาแบบนี้เขาไม่ว่าเหรอลูก
ไม่ค่ะพ่อ พอดีหนูไปหาลูกค้ามา
อ๋อ
เอ๊ะ ทำไมนานจัง ไอ้เซิร์ช
พ่อ เดี๋ยวหนูจะพาไปไหว้เจ้านาย
ได้อยู่ไหนล่ะลูก
อยู่นู่นค่ะ ไป อ้าว พ่อ นี่ไงเจ้านายหนู
เป็นไงไอ้เซิร์ชจำฉันได้ไหม
คุณจุ๋ม
รับไปสิเสิร์ชมันเป็นเงินที่ฉันยืมแกมา เงินสด 2,000 ที่ฉันยืมแกมาจดทะเบียนบริษัท ส่วนในบัตรมีเงินอยู่ 20 ล้าน เป็นค่าดอกเบี้ย ฉันให้แก
เฮ้ย ชัด แต่มันเยอะไปนะเพื่อน
ไม่เยอะไปหรอก สำหรับมิตรภาพระหว่างเรา เสิร์ช
ถ้าแกเห็นแก่มิตรภาพเราจริงๆ แกก็เอาบัตรแกคืนไป
เฮ้ย
ส่วน 2,000 เป็นค่ารักษามิตรภาพระหว่างเรา ฉันรับไว้
ขอบใจมาก เสิร์ช
น้อย ไอเสิร์ช ออกไป โถเอ้ยไอ้ไส้เดือนดินไอ้สังกะสีผุยามหน้าแล้งพอเห็นคุณชัดเขารวยเข้าหน่อยก็หวังจะมาเกาะกอบโกย
ไม่ใช่นะครับคุณจุ๋ม
คุณชัดคะ เพื่อนกินมันหาง่ายแต่เพื่อนดีๆมันต้องไม่ใช่ไอ้เสิร์ช
ขอโทษครับขอโทษครับ คุณจุ๋ม
ไอ้เสิร์ชนี่แกเข้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เออ
อย่าบอกนะว่าไส้เดือนอย่างแกมาขอเงินคุณชัชวาล ฉันว่าแล้วคนกระจอกไร้ศักดิ์ศรีอย่างแกมีดีแค่เกาะคุณชัชวาลเท่านั้นแหละ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับคุณจุ๋มคนอย่างไอ้เสิร์ชมันก็มีศักดิ์ศรีไม่เอาของใครฟรีๆอยู่แล้ว ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
ดี ไอ้เสิร์ชถ้าฉันเห็นแกมาเหยียบที่นี่อีกแกโดน ไอ้กระจอก
ขออย่าให้เราได้เจอกันอีกเลย
ไอ้เสิร์ช นี่พ่อเธอเหรอออม
ค่ะ คุณจุ๋ม
ขึ้นรถ ฉันสั่งให้ขึ้นรถ
ค่ะค่ะ พ่อ หนูไปก่อนนะ
จ้าลูก
ทำไมเธอไม่บอกฉันว่าเธอเป็นลูกของไอ้เสิร์ช
หนูขอโทษค่ะ การที่หนูเป็นลูกของพ่อเสิร์ชหนูผิดมากเลยเหรอคะ
ผิดสิ
ขออนุญาตค่ะ คุณจุ๋มเรียกหนูมาไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอคะ
นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอมาทำงานเป็นผู้ช่วยฉัน
ฮะ จริงเหรอคะคุณจุ๋ม แล้ว คุณออมเหรอคะ คุณจุ๋ม
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันมีตำแหน่งว่างรองรับเธอแล้ว
พ่อ
ออม
หนูไปทำงานก่อนนะ
ออม
คะพ่อ
ที่บริษัทปกติดีหรือเปล่าลูก
ก็ปกติดีนี่คะพ่อ
นี่เขาทำกับหนูขนาดนี้เลยเหรอลูก
แม่บ้าน ก็เป็นอาชีพสุจริตดีนี่คะพ่อ หนูทำได้ หนูไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อยู่กันดีๆไม่ได้หรือไง ต้องการแบบนี้ใช่ไหม
คุณออมคะ ให้หนูช่วยไหมคะคุณออม
ไม่เป็นไร แค่นี้ฉันทำได้
โถคุณออม
เสร็จหรือยัง จะได้ไปล้างส้วมต่อ
ใกล้แล้วค่ะคุณบีม
มานี่สิ
คะ
เอาขยะไปทิ้งสิ
ค่ะ
อุ๊ย โทษทีนะ พอดีฉันมือผู้ดี มันเลยอ่อน เอาไปทิ้ง
คุณบีม คุณออม ลุกขึ้นค่ะคุณออม ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้คะ
ช่วยไม่ได้ มันเป็นคำสั่ง
ใครเป็นคนสั่ง ให้เธอมาทำฉัน
ฉันเอง มนุษย์โลกมีหลายพันล้านคนไม่เลือกเกิด ดันมาเกิดเป็นลูกไอ้เซิร์ช
ทำไมล่ะครับ เป็นลูกผม แล้วมันทำไม
ไอ้เซิร์ช
พ่อ
ฉันบอกแล้วไง ว่าห้ามแกมาเหยียบที่นี่
ผมก็บอกแล้วเหมือนกัน ถ้าไม่จำเป็น ผมก็จะไม่มาเหยียบที่นี่
น้อย ต่อปากต่อคำ แกมาเหยียบที่นี่ ในฐานะอะไรไม่ทราบ
ในฐานะ ประธานบริษัท
เชิญ
โห ชัดนี่ออฟฟิศแกเหรอเนี่ยหรูมากๆเลยเพื่อน
ใช่ ออฟฟิศฉันเอง นั่งก่อนสิ
ได้ เออแกเรียกฉันมามีอะไรเหรอเพื่อน
วันนี้ฉันไปโรงพยาบาลมา
อ้าวแล้วแกเป็นไรอ่ะเพื่อน
ฉันเป็นโรคร้าย หมอบอกว่า ฉันจะอยู่ได้แค่3 เดือน
เฮ้ยแกล้อเล่นอะไรอ่ะเพื่อน มีใครรู้เรื่องนี้บ้าง
ไม่มี
อะไรอ่ะ
ใบโอนหุ้น ฉันโอนหุ้นทั้งหมดให้กับแก
แกทำแบบนี้ทำไมฉันรับเอาไว้ไม่ได้
เสิร์ช ฉันรู้ว่าแกเป็นคนดี ฉันไม่มีทายาท ไม่มีเมีย มีแต่เพื่อนดีๆอย่างแก
ฉันเข้าใจแต่เรื่องนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆเพื่อน
ถ้าแกไม่รับ คุณจุ๋มที่เป็นเลขาฉัน ก็จะยึดบริษัทไป
ได้ ฉันจะรับเอกสารนี้ไว้แต่ฉันจะไม่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของบริษัทเด็ดขาด
ได้ แล้วแต่แกเลยเสิร์ช เพราะถึงตอนนั้น ฉันคงไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับ คุณจุ๋ม
ไอ้เสิร์ชนี่แกเข้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พ่อ นี่เราเป็นเจ้าของบริษัทเหรอ
ใช่ลูก
เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าคุณชัชวาลจะยกบริษัทให้แก
เอกสารทั้งหมดอยู่ในนี้ ผมได้ส่งสำเนาไปให้ทนายต้นแล้ว
ฮัลโหลว่ายังไงคะทนายต้น ฮะ เป็นไปไม่ได้
คุณจุ๋มคะ
พ่อคะ
ว่าไงลูก
ถ้าพ่อเป็นประธานบริษัท หนูก็ต้องเป็นรองประธานนะสิคะ
ใช่
งั้นหนูขอใช้สิทธิ์อำนาจของรองประธานได้ไหมคะ
ได้สิลูก
ขอบคุณค่ะ ฉันให้เวลาพวกคุณสองคน1 ชั่วโมง เก็บของออกจากบริษัทเดี๋ยวนี้ ฉันไล่พวกคุณออก
คุณออม คุณจุ๋คะ นี่แหละนะที่เขาว่าสิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม
และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน